วันนี้เรามาฟังในเรื่อง นอนเฝ้าศพ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับญาติของผมเองนะครับ เขาชื่อลุงสิงห์นะครับ เป็นครอบครัวเล็กๆ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงของคนชนบท ในสถานที่ห่างไกลห่างจากความเจริญเป็นอย่างมากกันเลยนะครับ ในตอนนั้น ชีวิตคนเราเกิดมาบนโลกใบนี้ ล้วน เกิดแก่เจ็บตาย กันเป็นเรื่องธรรมดากันนะครับ ก็เหมือนกับเมียลุงสิงห์คนนี้แหละครับ ตายตั้งแต่วันไหนก็ยังไม่มีใครรู้ แม้แต่ลุงสิงห์ ยังนอนเฝ้าศพเมียตัวเอง ตั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนกันเลยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ดังต่อไปนี้ ที่ตัวกับผมจะเล่าให้ฟังนะครับ ครอบครัวลุงสิงห์เป็นครอบครัวเล็กๆ อยู่กันห้าคนนะครับ มีลูกสามคน เขาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้ว เขาก็ไปทำการทำงานที่กรุงเทพกันหมดทั้งสามคนนะครับ ส่วนลุงสิงห์กับป้าทองใบก็อยู่ที่บ้านทำไร่ทำนาสืบทอดกันต่อมาเพราะเป็นอาชีพหลักของเขาเลยนะครับ มีอยู่วันหนึ่ง ป้าทองใบพูดกับลุงสิงห์ แบบเบาๆว่า พ่อมึง พ่อมึง ฉันละคิดถึงลูกลูกจังเลย เมื่อไหร่ลูกของเราจะกลับมาหาเราสักทีนะพ่อ เออ แกใจเย็นๆแม่ ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก สงกรานต์นี้เขากลับมาหาเราแน่นอนจ้ะเพราะเขาส่งข่าวมาแล้ว โทรเลขมาหาเราแล้วนะแม่ ใจเย็นๆจ้า เหรอพี่ ฉันดีใจเป็นอย่างมากเลยอ่ะ จะได้กอดลูกอีกครั้ง โอ้ยดีใจที่สุดเลย จ้าแม่ พ่อก็ดีใจเช่นเดียวกันจ้า พอในเย็นตอนนั้นลุงสิงห์กับป้าทองใบเขาก็คุยกันเสร็จเข้านอนตามปกตินะครับ และแล้วในคืนนั้น ลุงสิงห์เขาก็ฝันเห็น มีชายคนหนึ่ง หุ่นใหญ่ร่างบึกบึน ดำทะมึน เดินเข้ามาบอกลุงสิงห์ว่า ไอ้สิงห์ ภายในเร็ววันนี้เมียเองน่ะมันจะมีเคราะห์มีเรื่องไม่ดีเข้ามาหาตัวเอง เองจะต้องพาเมียเองน่ะไปทำบุญทำทานภายในเร็วๆนี้ ถ้าไม่งั้นมันตายแน่แท้ เองจะต้องไปบอกเมียเองให้ไปวัดไปว่าไปสร้างบุญกุศลบ้างนะ อย่าลืมอย่าลืม อย่าคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องล้อเล่นเชียวนะ ฮ่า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  ทันใดนั้น ลุงสิงห์เขาก็สะดุ้งสุดตัวร้องเอะอะโวยวายส่วนป้าทองใบเขาก็ตกใจรีบจุดตะเกียงเรียกสามี พี่สิงห์พี่สิงห์พี่สิงห์เป็นอะไรพี่ ส่วนลุงสิงห์ก็ลุกขึ้นนั่งแล้วก็ตั้งสติมองหน้าเมียตัวเองแล้วก็เรียกว่าทองใบทองใบทองใบเป็นอะไรหรือเปล่า พ่อใจดีๆนะพ่อใจดีๆนะเรานอนอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมจำได้ไหมเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อทองใบพี่ขอโทษจ้ะพี่ฝันร้ายจ้ะเมื่อคืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะเล่าให้ฟังนะ จ้าจ้าจ้านอนกันเลยนอนกันเลยดึกแล้ว พอวันรุ่งขึ้นฝ่ายลุงสิงห์ก็ไม่สบายใจเอาซะเลยนะครับก็เดินเข้าไปบอกเมียตัวเองว่า ทองใบทองใบพี่ไม่ค่อยสบายใจเลยนะไม่สบายใจออกมากๆเลย อยากให้ทองใบนะไปทำบุญทำทานเดี๋ยวพี่จะพาทองใบไปเองไปไหม เราทำบุญเสร็จเราก็ค่อยลงงานนากันนะทองใบนะอ๋อไม่หรอกพี่ เข้าวัดไม่หลวงร้อนอีกต่างหากไม่เอานะน้องไม่ชอบการทำบุญไม่ชอบไปวัดไปวา เอาเงินเหล่านั้นน่ะใส่ไหไว้ฝังไว้ใต้ดินดีกว่านะพี่ไม่ต้องไปสนใจในเรื่องการทำบุญทำทานเลยเก็บเงินไว้อย่างเดียวเป็นการดีนะพี่ตรงเนี้ยช่วยเราได้ ส่วนลุงสิงห์ก็ได้แต่ถอนใจ แล้วก็มองดูเมียตัวเองตอนที่เดินลับหลังไป แต่ทันใดนั้นเขาก็ต้องตกใจสุดขีด ยืนมองไปที่ร่างของเมียเขา ตอนนั้นคุณผู้ฟังครับร่างนั้นไม่มีหัวแต่เดินได้ ตรงนี้แหละที่ทำให้ลุงสิงห์เขาต้องขยี้ตาอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นภาพหลอนหรือภาพอะไรกันแน่ ผลสุดท้ายก็เป็นร่างคนตามปกติในตอนนั้นลุงสิงห์ถึงเอะใจว่าเป็นภาพบอกเหตุเราหรือเปล่าถ้าเป็นลักษณะนี้จะต้องพาเมียไปวัดให้ได้ พอถึงวันรุ่งขึ้นวันใหม่ลุงสิงห์ก็ชวนเมียไปเข้าวัดอีกแต่ป้าทองใบก็ไม่ยอมไปนำสามบอกไม่ต้องไปทำเลยบุญที่วัดนี่มาทำของกินนี่ไปจับไก่มาให้ฉันอยู่ในเล้า พ่อไปจับไก่ให้ฉันเลยลุงสิงห์เขาก็ตอบออกไปว่าฉันไม่เอาแล้วในเรื่องการทำบาปฉันพอแล้วฉันไม่จับไม่ฆ่าพี่ที่เป็นยังไงเนี่ยจิตใจลูกๆเขาจะกลับมาหาแล้วไปหาไก่หากาไว้เลยไม่เอาจ้ะไม่เอาถ้างั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวทองใบจัดการเอง และแล้วสงกรานต์หน้าร้อนของเดือนเมษาก็เข้ามาแล้วครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้าลูกเขาก็จะกลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อของแม่อีกครั้งหนึ่งในเดือนนี้ ทันใดนั้นป้าทองใบเขาก็มุดเข้าไปจับไก่ ทุบหัวเชือดคอ ทุบหัวเชือดคอ แบบสายโหดกันเลยนะครับในตอนนั้น ส่วนลุงสิงห์ผู้เป็นสามีก็ได้แต่นั่งถอนหายใจว่าบุญไม่ทำแต่ทำไมต้องกลับมาทำแต่บาป มันไม่ดีนะ มันลำบากนะ มันจะพาให้ตัวเธอนะ อายุสั้น บอกแล้วกล่าวแล้ว แต่ป้าทองใบก็ไม่ยอมฟัง ลุงสิงห์ก็ได้แต่ถอนหายใจไปวันๆแค่นั้นเอง พอหลายวันต่อมา ป้าทองใบก็เริ่มเจ็บป่วย สามวันดี สี่วันไข้ เจ็บออดๆแอดแอด ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไร ถึงมีอาการแบบนี้ รักษาอย่างไรก็ไม่หาย กินยาอย่างไรก็ไม่หาย นอนเพ้อละเมอเพ้อฝัน เห็นแต่ผีเห็นแต่สาง ลุงสิงห์เห็นลักษณะนี้ไม่ดีเป็นแน่แท้ ก็เลยต้องออกไปหาหมอดีๆ ตามที่เขากล่าวขานไว้ว่าหมอตรงนี้ดังว่าหมอตรงนี้เก่ง เขาก็ไปตามมา ก็รักษาก็ไม่หาย เงินทองที่เอาฝังดินไว้ เขาก็ไปขุดออกมาใช้จนจะหมดอยู่แล้ว ส่วนลุงสิงห์ก็ไม่ยอมลดละ ออกตามหาหมอที่มีชื่อเสียง ที่จะมารักษาอาการของเมียตัวเองให้ได้ แต่สุดท้าย ท่านผู้ฟังครับ ป้าทองใบสู้กับโรคร้ายไม่ไหว เขาก็สิ้นใจตายในเวลาต่อมา ส่วนลุงสิงห์ยังไม่ทราบว่าเมียตัวเองตาย ก็ยังออกเดินทางหาหมอที่จะมารักษาให้กับอาการเมียของตัวเองอยู่ล่ำไป ส่วนลุงสิงห์ก็มัวแต่เดินทางหาหมอจนกลับมาบ้านมืดค่ำพอดีในวันนั้น เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าป้าทองใบเสียชีวิตไปแล้ว อยู่ภายในเรือนหลังนั้น ซึ่งในการป่วยของเขาจะไม่ยอมให้ใครเข้าไปในห้องของเขาได้ เพราะป้าสีทองเขาไม่ชอบให้ใครเข้าไปจุนจ้านในห้องเขา แม้แต่ลุงสิงห์ยังเข้าไม่ได้เลย ในบางครั้งต้องได้รับอนุญาตก่อนถึงจะเข้าไปได้ พอลุงสิงห์กลับมาจากไปหาหมอมืดๆค่ำๆถึงบ้านลุงสิงห์เขาก็เรียก แม่ทองใบ แม่ทองใบ พี่กลับมาแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้หมอมาเลย เพราะว่าหมอแกไม่มีใครว่างเลย แล้วอย่างหนึ่งไม่มีใครที่จะมารักษาอาการของแม่ทองใบหายได้เลย จ้าพี่ ไม่เป็นไรหรอกจ้า พี่สิงห์ไม่ต้องไปหาแล้วจ้า น้องสบายดี อาการดีทุกอย่างปกติแล้ว พี่สิงห์มาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนนะ เดี๋ยวน้องจะไปหาข้าวมาให้ ลุงสิงห์ก็เอะใจว่าทำไมเมียเราถึงเดินเหินได้ปลอตามปกติเขาก็งงมากป้าทองใบเดินได้ในวันนั้น จนถึงเวลาสามทุ่มสี่ทุ่มป้าทองใบก็ขอตัวเข้าไปในห้องส่วนลุงสิงห์เขาก็ต้องนอนอยู่หน้าห้องเพื่อที่จะเฝ้าอาการเมียคอยที่จะเอาน้ำเอาอะไรส่งให้เมียเขาก็จะนอนเฝ้าอยู่หน้าห้องตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ป้าทองใบเขาก็ทำในลักษณะเนี้ยห้าวันหกวันติดต่อกันซึ่งทำให้ลุงสิงห์เนี่ยสังเกตเห็นได้ว่ามันผิดแปลกเพราะป้าทองใบทำไมต้องเดินออกมาป๊อปป๊อปแบมแบมแป๊บเดียวแล้วก็หายแป๊บเดียวแล้วก็หายพูดยิ้มบางๆหน้าตาจะออกซีดๆลุงสิงห์ก็ยังสังเกตอยู่ในใจอยู่ตลอดแต่ไม่กล้าทักท้วงออกไปกลัวป้าทองใบบ่นเอา แล้วในบางครั้งที่ลุงสิงห์ยืนคุยกับป้าทองใบ บางครั้งก็มีเสียงหมาเห่าหมาหอนขึ้นมาสวนลับในตอนนั้นซึ่งทำให้ลุงสิงห์นี่เอะใจมากๆเลยว่า ไอ้หมาพวกนี้มันเห่าอะไรกันเนี่ยมันเห็นอะไรกันโอ้ยแปลกใจจริงๆไอ้พวกนี้มันเป็นอะไรกันเนี่ยเห่ากันได้หอนกันได้ทั้งวันทั้งคืนโอ้น่าเบื่อจริงๆเลยหมาพวกนี้ แต่ถึงอย่างไรลุงสิงห์เขาก็ไม่เคยเอะใจเลยนะครับ จนอยู่มาจนถึงวันที่เจ็ดครบในหนึ่งอาทิตย์ของวันที่ป้าทองใบเสียนะครับเสียชีวิต แล้วก็ช่วงเวลานั้นลูกๆของเขาก็กลับมาจากกรุงเทพ นะครับผมก็ดีใจเห็นหน้าพ่อก็วิ่งเข้ากอดพ่อหอมแก้มพ่อกอดพ่อแบบความรักสุดซึ้ง แล้วลูกๆก็ถามไปว่าพ่อพ่อ และแม่อยู่ไหนพ่ออ๋อแม่เขานอนอยู่ในเรือนลูก หืมแม่เขาไม่สบายเหรอพ่อเขาสบายดีนะลูก เปิดประตูเข้าไปดูสิลูกเขาสบายดีนะ แค่นั้นแหละครับท่านผู้ฟังกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวนก็ลอยออกมา ตามกำลังเปิดประตูของลูกสาวป้าทองใบกลิ่นเน่าคุคุ้นออกมาท่านผู้ฟังครับลูกๆของเขาเห็นในภาพศพแบบนั้นร้องห่มร้องไห้เสียใจมากๆที่แม่เขาเสียชีวิตตั้งเจ็ดวันแต่ไม่มีใครรู้ แม้แต่พ่อยังไม่รู้เลยว่าแม่ตายไปแล้วจนศพเหม็นเน่าอืดขนาดนี้ แต่พวกหนูแปลกใจมาก ทำไมพ่อไม่ได้กินศพทำไมพ่อไม่สามารถที่จะเปิดประตูบานนี้เข้ามาได้เป็นเพราะอะไร พอลุงสิงห์เห็นในสภาพแบบนั้นแทบช็อกเลยนะครับแล้วก็นึกขึ้นมาว่าแล้วสิ่งที่เราทำอยู่ทุกวันแล้วสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันหาข้าวให้เรากินหาน้ำให้เรากินเดินเข้าเดินออกอยู่ในห้องนี้ เป็นใครล่ะ ไม่ใช่แม่ทองใบเหรอหรือเป็นผีแม่ทองใบ ครับท่านผู้ฟังครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ญาติของผม เล่าให้ฟังในช่วงที่ผมยังอยู่ที่ต่างจังหวัด เรื่องนี้เกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะครับผม เพราะเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งนี้ครั้งเดียวแหละที่ทำให้เขากลัวมากหลังรู้ว่าเมียของเขาตาย แต่ก่อนที่ตายเขาไม่รู้ตัวเลยว่าเมียเขาจะตาย กลิ่นเน่าก็ไม่มี กลิ่นศพก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีให้เราไม่ให้เขาได้กลิ่นเลยนะครับผม เป็นปกติทุกอย่างเหมือนกับคนธรรมดานะครับผม ดังนั้นท่านผู้ฟังเชื่อในเรื่องนี้หรือไม่ขอคอมเมนต์หน่อยครับผม เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากของลุงสิงห์ที่เล่าให้ผมฟัง ส่วนเมียแกชื่อทองใบ ก็ตายในสภาพนั้นจริงๆ ตายในเรือนหลังนั้นจริงๆ ครับผม